เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับเกม League of Legends นะครับหรือ L.O.L นั่นเองนะทุกคนตัวละครที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นั่นก็คือลีซินนะครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะเล่นยากอยู่พอสมควรนะครับแต่เมื่อไรก็ตามนะครับที่เราเข้าใจในสกิลหรือว่าในตัวละครของเรานะครับมันจะสนุกมากนะครับอันนี้ผมการันตีได้เลย ในส่วนเนืา้อหารตรงนี้นะครับถ้าใครเข้าใจอยู่แล้วกดข้ามได้เลยนะส่วนคนที่ยังไม่เข้าใจนะครับสามารถกดหยุดและอ่านได้เลยเนาะ,นนะมันก็ยังมีข้อมูลอยู่บ้างนะครับเอาละครับผมจะมาสอนเทคนิคของหลีซินนะครับ เราสามารถใช้ได้เหมือนลักเหมือนยาวโซ่เลยนะครับที่ผมเคยสอนไปเนาะคือการกดสกิลแล้วก,กดแฟดนะครับอีซิงก็ทําได้นะครับกดคิวแล้วฟแฟดเห็นไหมคิวแฟดได้เหมือนกันนะครับต่อมานะครับกด E แฟดนะครับได้เหมือนกันนะครับเห็นไหมได้เหมือนกันนะครับ โอ้นแมวควรนะครับกด e แล้วแฟดได้นะครับเมียวเมวอย่าอย่าอย่าเลยแขนลูกโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเได้เหมือนกันนะครับโอ้ยเจ็บแมวแล้วก็กดต่อไปนะครับกด r นะครับ r แล้วแฟดนะครับมันจะเตะไปนะครับใกล้ศัตรูแล้วกด r แล้วก็แฟดนะครับแล้วอยากให้มันไปทางไหนเราก็แค่หันมันให้มันไปตรงข้ามก็อยากให้มันทางนี้นะครับเราก็กดปึ๊บอ่าโอเคงงไหมหลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับเพราะเกมมันนานแล้วเนาะ เห็นไหมอยากหันไปทางไหนแวราแค่แฟดไปตรงข้ามกับที่ที่เราอยากจะเตะนะครับก็แล้วแต่เราเลยมันเป็นทิศเล็กเล็กน้อยน้อยนะครับที่ผมสามารถสอนได้นะครับส่วนขั้นแอกวานหรืออะไรยังไงนี้ต้องเวดฝึกกันเองนะครับดูคลิปเยอะๆครับเดี๋ยวก็เก่งครับ ดีสินเล่นยังไงวะ My training left more scars than any battle. Here! Yeah. ยิงโคตรแรง Nice one uh. 不错。<Wow. S 2> <laughs> Hãy subscribe cho kênh Ghiền Yeah.

ไฟ <c oughs> หมัดใส่รออีเดียวไฟหมัดของแท้ เกี่ยวแล้วมั้งเนี่ยก็แม่ตามทีม่เห็น <c oughs> จีจีในตัวคลิปนะครับอาจจะมีคำหยาบนะ ต้องขออภัยด้วยเดอ้ออยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับมันเป็นอารมณ์เกมเนาะอีกอย่างอาจจะเป็นที่สันดาลผมด้วยนะครับขออภัยจริงๆนะครับถ้าชอบฝากกด Subscribe กดไลค์ถึง5ไลค์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ